แม่หมูเน่า
<laughs>
ไม่มีกุ้งเหรอโอ๊ต
เนี่ยกุ้ง
อืม
เขาไม่มีนะ
จะได้กินนะเนี่ย
ก็มาเออไง
แข็งเหรอ
มันแข็งมาก
อ๋อ
หอยมันไม่ค่อยใหญ่อะเนาะหอยมันรีบๆอย่างเงี้ยมัน
หอยใหญ่ต้อง
ไอ้ก็
ก็ประจวบคีรีขันธ์นะ สุราษฎร์คีรีขันธ์มาละ
สุราษฎร์คีรีขันธ์น่ะเหรอ
อุ้ยอันนี้คุณไม่
อันยองชิกยา ก้าวเสร็จแล้วปะ
หายอยาก
我到东西找，我还不得吃的哪一块嘛？
ใช่อ่ะ
ไปกินเขาออเดอร์ก่อน
ดูเจ๊ใหญ่เราดีกว่า
ใช่
เฮ้ยทำอะไรวะพวก
ตำส้มต
ตำแซ่บๆนะเว้ย อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ ฮะ อากาศถังซุย อากาศถังซุย ใช่เหรอ น้ำตาลปี๊บโอ้โหอึ๋งอ่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะครับส้มตำของ พี่เต๋าเรา อะไรปะ
ครับ
กินอันนี้เสร็จจะไปไหนต่อ เองอะเองไปไหนต่อ
อ๋อไม่รู้เลยพี่
กลับบ้านเหรอ
น่าจะกลับบ้านนะพี่
อ๋อ
ไปปั่นนะ
เปล่าทำเฉย สุดท้ายก็ได้มาแล้ว แต่ว่ากระเทียมเองยังเหมือนยังไม่แหลกเลยเนาะเพื่อน
ตายหมูนะเว้ย ไอ้เหี้ยมาวางยาเพื่อนตายหมูเลยนะเว้ย
กูว่าน่าจะเปรี้ยวอ่ะ อืมไม่ต้องถามเลย ไม่หวานเลย
หวานแล้วนะหนูว่า
ทำไมมึงไม่ใส่มะเขือไม่ใส่มะเขือ
ตายหมูแล้วเนี่ยน่ะ มาเอามาวางยาทุกคนน่ะ กินทีเดียวตายหมู กูจะกินเนี่ย
พี่ป้าไหม พี่ป้าไม่กล้ากินเลยเต่าตำเลย
เดี๋ยวให้เขาแกดู
ำอีกแล้วเหรอ
อ่ะจะได้เบิกเงินเขาได้
ถ่ายไปดิถ่ายไอ้เต๋าเนี่ยตัวดี
เหรอ
กลางวันไม่ทำงานอู้
กินเนี่ยกูจะกินเยอะกู
아빠 그거 맛있어요?
งานการไม่ทำอู้อู้ยี่มึงอะ
ไม่ชิม โอ้ยเหี้ยฟังตับนี่ผมหาย
ร้อนอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะใครกินไป
พี่พวก 맛있 어요? 네.
เขาพูดอะไร
ดูพี่
มาชิมาชิตะ
อะไรของมึง
อร่อยอร่อยเลย
ไปจำมาจากไหนอีกแล้ว
เจ๊
จำจำได้
一辈子啊你。
หนูยังซื้อแต่ละค่ะ
ไม่เอาตับ
What? 맛 있어요?
ครับ มาชิโซโยมาชิโซโยมาชิโซ
จะกินนี่
เฮ้ยทำไมน้ำมันแห้งไวจังวะพี่
ถ้าจ้าเอ่อมินทิ้งขาบัตเตอร์
มันต้องทำเพราะว่า
ช่วงนี้มันร้อนเงิน
ถ้าชิมจากไปยุ่ยอยู่แล้ว
คนคนจะเสร็จแล้วกูบอกว่าเหนื่อย
ภาระมันเยอะมาก
มันมีลูกเนาะ
คนรอกินอยู่
他做我们咋得了的吗？
นะ
他做我们咋得了？
เดี๋ยว
เออเอาน้ำไม่ได้ครับ
我跟你讲，那不会放他了，เพราะ他要一干了。
ไปซื้อทายาชิง
น้องก็แต่ว่ามันจะแบบว่าสอบสัมภาษณ์ได้นิดนึง
โอ้พี่กินน้ำไม่โคตรเยอะเลยว่ะเอาให้
เผ็ด
โอ๊ย คุยกับกล้อง
ครับ กินน้ำเปล่านะครับ
他不说我你那个是我完成的，
อืม
他拿给我了。
เนี่ย
人家说我网上的，人家拿来丢。
มองเกนเลยอ่ะถ้าฝาชิ้นมองเกนเลย ของเล่น
你那个。
กินอิ่มยัง
เฮ้ยพอดีไปลงหน้าตลาดอันนี้จะไปซื้อตีนไก่กับกึ๋นไก่ไว้
อิ่มแล้วยัง
ไปลงหน้าตลาดเดี๋ยว
ทำอะไรกินเนี่ย
ไม่ทำกูจะซื้อไปไว้
พวกของอันเนี้ยฟางมันกดตังทีนึงอ่ะ
เฮ้ยโอ๊ตพี่ฟันจะทำไอ้อุ้ยไก่ใต้น้ำโอ้
ไก่ใต้น้ำพองดิ
ไม่ใช่
สามแสนแล้วมันก็เสีย
สัตว์
กูคุยกับพี่ฟานอยู่เย็น
เออเฮียอันนี้เอาลงมามันก็บอกว่าไก่ใต้น้ำเนาะ
ไม่จะทำไก่ใต้น้ำ
กูก็ตกใจดิ
แล้วกลับมึงลูกดิ
พี่
เฮียเมื่อกี้กูเห็นมีแต่ผัดเผ็ดปลาดุก
ฟางเอาไหมเดี๋ยวจะไป
ไก่ใต้น้ำมาจากไหนวะ
เขาเพิ่งทำมาเขาเพิ่งฆ่าไก่ทำมาอยู่
เอาอารมณ์ไม่ต้องเอามาเยอะนะประมาณ
ใช่ไหม
ใช่
กลมกล่อมมาก
พี่ฟ้าควรอิ่มแล้วแหละไม่ใช่เริ่มอิ่มแล้วเจ้า
อ๋อของดีเขาไว้ที่หลังนี่ว่า
อืม ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละของดีโอ้
กินกิน
อะไรพี่เต่าวะเนี่ย
น่ะ
อะไร
น้ำมันน้ำมัน
แล้วถามมึงนี่ทำไมลุกลี้ลุกลนมึงเป็นอะไรทำอะไรผิด
น้ำมันน้ำมัน
ไปแอบเจอใครที่ปั่นจักรยานป่ะเนี่ย
เจอเดี๋ยวเฮียอาจุมา
มีพายอะไรที่กูเจอมาอยู่
สวัสดี
อังเต้นดิ
ไม่ไม่ไม่ต้องให้พี่ชมพู่พี่ชมพู่เต้น พี่ชมพู่เต้น
เอาก็แดนเซอร์เกาหลีไงเชียร์ลีดเดอร์เกาหลี
อ่างเต้น
อังเต้น
เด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 มาอ่า อ่าอ่าอ่า
ของอันนี้ยังหักค่าห้องแสนห้านะยังหัก
อ่า อ่า
ค่าปากค่าปาก
ค่า